เกือบหลุดแล้วเราผักสงเงงเนะจะแกงละไม้นะเด็กเต่ปปู Cái nha, nhớ hòn kí cái เด้ดอ,นะอเลี้ยโค่นะโค่นี่โค่สุดตายไปได้เด้๋ยนะนี่ไปไหมตายไปได้ไปยัง ตื่มมาอย่างไรเนี่ยไม่ปีงแม่นะไมมันยังมาเด้อมาเด้อเต็มกุกเนี่ยเออปะปะปะวะปะป่าใสมาเด้อตกลุ่มได้อะไรลูกัวเนี่ยมันหยางมาเด้อฟอนละฟอนละฟอนไแม่ นี่เสียงตูมาได้ตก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 ม่นอยใส่ไม่ปีงแม่เดี๋ยวนี้นะถือมาเก็บมาตัดสิได้เอาเมีเสียงตูเสียงกลองกระฟดิอิงบอข้คานเอาเอาเห็นวิกิที่สังน้า้อาขี้ดินมาใส่แม่ ใส่ใส่ให้ครบข้างล่ะลูกนนนนีี่่